สนับสนุนโดยบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บลจวัน โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า แปด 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 แปด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Smart Money ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็ Smart Money นะคะก็จะเป็นรายการที่พาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามเคล็ดลับในการบริหารเงินนะคะ รวมไปถึงเทคนิคในการลงทุนด้วย และสำหรับในวันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการปัญหาทางการเงิน เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ คงอาจจะเคยประสบพบเจอกับปัญหาทางการเงินบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แต่หลายคนถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็อยากจะหลีกเลี่ยงนะคะ การจัดการกับปัญหาทางการเงินนะคะ จะง่ายได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็จะมีวิธียังไงบ้างนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์จักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาดจากบริษัท Biscon Education จำกัดนอกจากนี้นะคะ อาจารย์ก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งชมรมพ่อรวยสอนลูกแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคงจะต้องถามอาจารย์ก่อนเพราะว่าทราบมาว่าอาจารย์จบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์มานะคะทำไมถึงหันมาสนใจเรื่องของเงินเงินทองทองคะ
ครับ ครับ อ๋อครับ ก็คือโชคดีนิดนึงนะครับตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จบได้สักพักแป๊บหนึ่งนะครับก็ที่บ้านก็ประสบปัญหาทางการเงินในช่วงวิกฤตปี
ค่ะ
สี่สิบ นะครับ
อืมค่ะ
เราเราเรียนเรียนจบมาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คิดว่าเราเนี่ยรู้เรื่องเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่พอ กระโดดเข้าไปช่วยงานที่บ้านเนี่ย
อืม
นะครับ ไปดูเรื่องการเงินให้ที่บ้านเนี่ยพบว่าเราไม่รู้เรื่องเลย นะครับ
อืมค่ะ
เรื่องไฟโน้ไฟไม่รู้เลยนะครับ
คือตอนตอนที่เรียนมามีมีได้เรียนเกี่ยวกับการเงินอะไรมาบ้าง
เรียนนิดๆหน่อยๆนะฮะก็เป็นพวกวิเคราะห์โครงการบ้างอะไรพวกนี้แต่พอจัดการปัญหาจริงแล้วไม่ได้เลยนะครับตรงนั้นนะฮะก็เลยเข้าไปไปศึกษาเรื่องการเงินมากขึ้น
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลที่บ้าน แล้วก็อ่านตำรับตำรามากขึ้น สนใจมากขึ้นนะครับรวมไปถึง
อืม ค่ะ
หาข้อมูลจากต่างประเทศนะจนเรียนเรียนรู้มากขึ้นนะจนเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเรื่องเงินจริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องที่เราไม่เคยได้เรียนเลยนะจนกระทั่งว่าเราเราค้นพบตรงนี้ว่าพอเราศึกษามากขึ้น
ค่ะ อืม
เราเข้าใจมากขึ้นเงินไม่ได้ยาก
ค่ะ
นะครับเพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจมันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มองว่าการอย่างอาจารย์เนี่ยอาจจะบอกว่าไม่ไม่ค่อยมีพื้นทางด้านการเงินมาก่อนนะคะมาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยถือว่ายากไหมคะอาจารย์คะเพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นมาก่อน
ครับ อ๋อจริงๆแล้วไม่ยากเลยฮะจริงๆแล้วผมว่าเงินมันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของอะไรเลย
ค่ะ
common sense นะเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับบวกด้วยนะครับมุมมองหรือความคิดทางด้านอารมณ์จิตแล้วก็อารมณ์เข้าไปด้วย
ค่ะอืม อืม
นะครับคนเราเวลาที่มีเงินเยอะจิตก็จะแบบหนึ่งคนเราที่มีเวลามีเงินน้อยจิตก็จะแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม
บางทีปัญหาไม่ได้ยากเลยเพียงแต่ว่าจิตเราตกเราก็จะจัดการกับปัญหานั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเข้าใจเรื่องของเงินควบคุม
ค่ะ
นะครับมีความรู้แล้วก็ควบคุมมันได้ก็ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
ค่ะและอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าอาจารย์ค่ะก็เป็นผู้ก่อตั้งชมรมพ่อรวยสอนลูกแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ปัจจุบันชมรมก็มีการให้คำปรึกษาทางด้านการเงินด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับส่วนใหญ่เราเน้นจัดกิจกรรมนะครับพอจัดกิจกรรมปุ๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลักๆที่เราจัดก็จะมีพวกเกมกระแสเงินสดนะครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับชมรมเราก็เป็นชมรมที่ขึ้นทะเบียนโดยตรงกับเขานะครับแล้วก็พอมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมก็คือเกมนั้นเป็นเกมสอนทางด้านการเงินการลงทุน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็จะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องเงินมากขึ้นเรื่อยๆเราก็รู้สึกเออถ้าเกิดว่ามีใครมีปัญหาก็โทรคุยกันหรืออีเมลสอบถามกันได้เพราะฉะนั้นเราก็เปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกันได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็ช่วยกันมาเรื่อยๆดูแลกันมาเรื่อยๆครับ
ค่ะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะคะที่มาสอนเรื่องของการบริหารจัดการการเงินแล้วก็สามารถอีเมลเข้ามาถามก็ด้วยก็ได้โทรเข้ามาถามก็ได้นะคะแล้วก็เวลาที่มีคนมาขอคำปรึกษาส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากสาเหตุอะไรคะในการมีปัญหาทางการเงินเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ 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 อ๋อปัญหาการเงินมีสองแบบครับแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเลยหนึ่งก็คือพวกที่มีเงินน้อยเกินไป
ค่ะ อืมค่ะ
กับสองคือพวกที่มีเงินมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
พวกที่มีเงินน้อยเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วปัญหาหลักๆคือสภาพคล่องนะครับเรื่องของหนี้สิน
ค่ะ อืม
นะครับเรื่องของการออมการลงทุนอันนี้คือสิ่งที่เขาจะจะจะมาพูดคุยด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ในขณะที่คนที่มีสตังค์มากละคนสตังค์มากเกินไปก็จะมีเรื่องของปัญหาการลงทุน
ค่ะ อืม
บางคนรายได้ต่อปีเยอะนะครับแต่ลงทุนทีไรก็ขาดทุนตลอดนะครับ
ค่ะ
หรืออีกเรื่องนึงที่จะเยอะมากสำหรับคนที่ที่มีรายได้เยอะๆคือเรื่องของภาษี
อืมใช่ค่ะ
ก็จะมีการปรึกษาพูดคุยกันครับ
อันนี้ก็จะมีการให้คำแนะนำนะคะทั้งเงินมากไปแล้วก็เงินน้อยไปอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาทั้งสองอย่างแล้วก็แต่ยังไงก็ตามปัญหานี้สามารถจัดการได้
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ครับแต่ว่าแต่ว่ารูปแบบที่เราที่เราให้ให้คำปรึกษานี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราจะไม่ให้เป็นเราจะไม่ให้คำปรึกษาเป็นลักษณะคำตอบสุดท้ายฮะว่าต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ อืม คือเป็น เป็นกว้างๆแล้วให้เขาไปตัดสินใจเอง
ใช่ครับเพราะว่าผมมองอย่างนี้ว่าคนที่จะ ดูแลเรื่องการเงินตัวเองได้คือเรื่องการเงินเนี่ยอย่างน้อยสุดถ้าคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ยคุณต้องมี
ค่ะ
financial responsibility ครับ
อืมยังไงคะอาจารย์
คุณต้องมีความรับผิดชอบทางด้านการเงินเพราะมันเป็นเรื่องของตัวคุณเอง
ค่ะ อืม
นะครับที่ปรึกษาทางด้านการเงินส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่าทำงานแล้วมีปัญหามากเพราะว่านะครับข้อมูลต่างๆที่ได้รับก็ดีนะครับจากผู้ขอคำปรึกษามักมักจะมาไม่ครบเพราะเรื่องการเงินเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครฟังร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าถามคำถามที่เป็นปัญหาเนี่ยมักจะเป็นปัญหาเพียงแค่แง่มุมเดียวเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งฮะโชว์ให้เราฟังนิดเดียวแต่ข้างหลังนี่มีเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราเราพูดคุยให้คำปรึกษาเขาเนี่ยเรามักจะให้เป็นแนวทางมากกว่า
อืม อืม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเพิ่มนะครับความฉลาดทางด้านการเงินให้เขาด้วย
อืม
ความหมายคือเราไกด์ให้ได้ว่าข้อมูลตรงนี้คุณไปหาได้ที่ไหน
ค่ะ อืม
ข้อมูลตรงนี้คุณไปหาได้ที่ไหนเพราะว่าถ้าคุณไม่รับผิดชอบทางการเงินตัวเอง ไม่ไม่เรียนรู้ด้วยตัวเองคุณก็ต้องขอคำปรึกษาคนอื่นเข้าไปตลอด
ค่ะ อืม
คุณจะดูแลตัวเองไม่ได้สักทีนึง
ค่ะก็คือเหมือนเราไปเริ่มต้นให้แล้วสอนเขาให้รู้ว่า
นะครับ
การที่จะไปหาข้อมูลเพื่อที่จะมาตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ
แล้วคนที่มาปรึกษาส่วนใหญ่เนี่ยค่ะวัยประมาณไหนคะ
อ๋อมีทุกวัยฮะมีทุกวัย
ก็คือตั้งตั้งตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าปัญหาเนี่ยปัญหาการเงินมันไม่แบ่งจริงๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นปัญหาสภาพคล่องหรือเงินขาดมือเนี่ย
ค่ะ
มีตั้งแต่เด็กที่เพิ่งจบใหม่ไปจนถึงผู้ใหญ่ที่ใกล้เกษียณ
อืม ค่ะ
อันนี้มันเป็นปัญหาที่กว้างนะฮะทุกๆเรื่องมีเหมือนกันหมด
ค่ะ อืม
นะครับแม้กระทั่งเรื่องภาษีเงี้ยบางทีเราคิดบอกว่าคนที่มีรายได้สูงถึงจะถึงจะซีเรียสหรือจะกังวลเรื่องภาษีจริงไม่ใช่ฮะ
อืม
ในความเป็นจริงแล้วคนที่มีเสียภาษีแค่เรทสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็เขาก็ซีเรียสแล้วก็จริงจังซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องบอกเลยว่ารูปปัญหาด้านการเงินเนี่ยนะครับอย่างที่บอกมีสองกลุ่มหลักๆของปัญหา
ค่ะ
กระจายในทุกกลุ่ม
อืม
นะครับไม่มีการแบ่งว่ากลุ่มนี้จะต้องเจอคนที่มีรายได้สูงจะต้องเจอแต่ปัญหาแบบนี้เท่านั้นหรือคนในวัยนี้ต้องเจอแต่ปัญหาเรื่องเงินมากเกินไปเท่านั้นเจอปัญหาน้อยเกินไปก็มี
ค่ะ แล้วถ้าเกิดมาดูในเรื่องของเพศบ้าง หลายคนอาจจะรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ใช้เงินค่อนข้างเก่งนะคะ
ครับ
อาจจะมีปัญหาทางการเงินเยอะถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วค่ะ
ครับ
คนที่มาขอคำปรึกษาเนี่ยชายหญิงนี่มีความแตกต่างกันไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆก็แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างผมยกตัวอย่างนี้คือปัญหาของผู้ชายนะฮะเท่าที่ผมเห็นคือปัญหาของคนสุภาพบุรุษก็คือเรื่องการใช้จ่ายเนี่ยบางครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
รูปแบบการใช้จ่ายของผู้ชายผู้หญิงจะต่างกันผู้ชายเนี่ยบางครั้งเนี่ยจุกจิกจะไม่จ่ายนะจะไม่ได้จ่ายมากแต่พอเราจ่ายปุ๊บเนี่ยมักจะเป็นอะไรที่ใหญ่
อืมค่ะ
ก้อนใหญ่ๆแล้วพอใหญ่ปุ๊บมันไปเกินตัว
อืม ค่ะ
มันทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่มากเกินกว่าแล้วเนี่ยกระทบสภาพคล่อง